ถ้าคุณมีเงินจะทำให้คุณเป็นคนมีความมั่นใจ หากคุณเคยได้ยินประโยคนี้ คุณเห็นว่ายังไงบ้างคะ ไม่เกินจริงไปใช่ไหม เพราะว่าคนที่ไม่มีความมั่นใจ เขาจะรู้สึกวิตกกังวล และคิดว่าตัวเขาเองขัดสนเรื่องเงินอยู่เสมอ เพราะความเชื่อในหัวฝังไปแล้วว่า เงินเป็นของหายาก พวกเขาจึงมีแนวโน้มที่จะยึดติดกับเงิน ต่อให้มีเงินเก็บเงินออมได้มากสักแค่ไหน ก็รู้สึกว่ามันยังไม่พออยู่ดี เงินกับความมั่นใจส่งผลต่อกันอย่างลึกซึ้ง เมื่อมีเงินเราจะมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้น และทุกคนก็คงเห็นด้วยกับเรื่องนี้ คุณอยากจะถามแล้วใช่ไหมคะว่า แล้วถ้าไม่มีเงินล่ะ จะทำยังไง นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะแค่คุณจะต้องเชื่อว่าตัวเองมีเงิน หรือคุณสามารถหาเงินเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้ คุณก็จะมีความมั่นใจขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และเมื่อคุณมีความมั่นใจ ทุกอย่างในชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง คนเรามักจะคิดและพูดติดปากเสมอว่า ไม่มีเงิน ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณผลักไสให้เงินออกไปจากตัวเอง คุณต้องปรับมุมมองปรับความคิดของคุณสมัย โดยคิดว่าคุณมีเงินค่ะ เพราะว่าความมั่งคั่งมันก็เหมือนกับอากาศที่เราหายใจนี่แหละ ถามว่าคุณมองเห็นอากาศไหม คุณก็มองไม่เห็นหรอก แต่คุณรู้ว่าอากาศมันมีอยู่จริง และคุณก็ต้องหายใจเพื่อรับประโยชน์ เพื่อยังชีพ เพื่อทำให้คุณมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน แม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็น คุณสัมผัสมันไม่ได้ แต่คุณมีมันอยู่แล้วกับตัวอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคุณลองปรับแนวคิดให้เป็นแบบนี้ แนวคิดนี้จะสามารถเอาไปใช้กับเรื่องอื่นได้ด้วย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก เรื่องของความสามารถ ถ้าคุณเชื่อว่ามันมีอยู่ มันอยู่กับตัวคุณนั่นแหละ พฤติกรรมของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะดึงดูดสิ่งต่างๆ สิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ ทีนี้นั่นหมายความว่า คนเรารวยขึ้นได้ขึ้นอยู่กับระดับของความสุข ความสบายใจ ความคิดที่คุณคิดเพื่อให้ตัวคุณเองสบายใจ จำนวนของรายได้เป็นสิ่งที่เราสามารถกำหนดได้นะคะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด เราสามารถกำหนดรายได้ได้ เพราะจำนวนรายได้มันขึ้นอยู่กับศักยภาพ ขึ้นอยู่กับความสามารถ และที่สำคัญสิ่งที่หลายคนยังไม่รู้ มันขึ้นอยู่กับระดับความสุขและความสบายใจด้วย ซึ่งมันจะทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้น จากการที่คุณเปลี่ยนมุมมองเชื่อว่าเงินทองหาง่าย ทุกคนคะ เวลาที่เราสามารถที่คิดว่าตัวเราเองกำหนดรายได้ของตัวเราเองได้ ก็ยังจะมีคนอยู่จำนวนไม่น้อย ที่รู้สึกว่าไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขาก็จะมีมุมมองเกี่ยวกับรายได้ของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ไม่จริงหรอก เราจะกำหนดรายได้ตัวเองได้ยังไง คนที่กำหนดให้เราคือบริษัทต่างหาก คนที่กำหนดให้เราคือเจ้านาย คนที่กำหนดให้เราคือโรงงานที่จ้างเรา คนที่กำหนดให้เราคือคนที่จ่ายเงินให้เราไม่ใช่หรอ มันต้องผ่านการพิจารณาของฝ่ายบุคคลซะก่อน เป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณมาพูดว่าเราจะกำหนดรายได้ของเราได้ ไม่จริง ขี้โม้ หรือบางคนอาจจะบอกว่า เจ้านายของร้านที่เราไปทำงานต่างหาก ที่เขากำหนดรายได้ให้ เขาจะจ้างชั่วโมงละเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็จะบอกว่าชั่วโมงนี้จ้างเท่านั้นจ้างเท่านี้ นั่นแหละคนที่กำหนดรายได้ หรือถ้าบางคนได้รับเงินเดือนก็จะบอกว่าเงินเดือนของลูกจ้างถูกระบุตายตัวเอาไว้อยู่แล้วตอนที่เซ็นสัญญา จะมากำหนดใหม่ได้ยังไงในเมื่อมีคนกำหนดตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปทำงาน เขาให้เซ็นสัญญาแล้วว่าจะได้เท่าไหร่ต่อเดือน หรือบางคนก็อาจจะบอกว่า อะไรกัน ฉันเป็นแม่บ้าน ฉันอยู่บ้านเฉยๆ เนี่ยทุกวันเนี่ยก็ขอเงินใช้จากสามี แล้วฉันจะไปกำหนดรายได้ของตัวเองได้ยังไง จะไปกำหนดได้ไงว่าเขาจะให้เดือนละเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะ ลองคิดดูดีๆนะคะ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันใหม่ รายได้มันหมายถึงเงินเดือน หมายถึงค่าจ้างรายชั่วโมงเท่านั้นเหรอคะ ถ้าคนที่ตอบว่ามันคือค่าจ้างรายชั่วโมง หากคุณคิดว่ารายได้เท่ากับเงินเดือน เท่ากับเงินที่เป็นตัวเลข ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหน คุณไม่มีทางพอใจหรอกค่ะ เพราะว่าวัตถุอย่างเช่นเงินที่เป็นเพียงตัวเลขอย่างเดียว มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณมั่งคั่ง สิ่งที่คุณอยากได้จริงๆ มันคือความสุข มันคือความสบายใจ คุณจึงอยากจะมีเงินเป็นตัวเลข เพราะมันจะช่วยให้คุณได้สิ่งเหล่านั้นมา และในทำนองเดียวกัน สิ่งที่จะสามารถทำให้คุณมีความสุขและมีความสบายใจ ก็ให้ถือว่ามันเป็นเงินประเภทหนึ่ง และมันก็จัดเป็นรายได้ด้วย เงินกับความสุขความสบายใจมีความเกี่ยวเนื่องกันเป็นอย่างมาก คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าจะต้องมีเงินก่อนถึงจะมีความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสุขและความสบายใจต้องมาก่อน เงินถึงจะเข้ามาค่ะ เพราะเมื่อเรามีความสุข เรามีความมั่นใจ เรามีความสบายใจ พฤติกรรมบุคลิกของเราจะเปลี่ยนไป เราจะกลายเป็นคนที่ผ่อนคลาย สนุกสนานร่าเริง เราจะดูน่าคบหามากยิ่งขึ้น การทำงานก็มีแนวโน้มที่จะมีประสิทธิภาพดีขึ้น ส่งผลโดยตรงต่อรายได้ที่เป็นตัวเลข อาจจะดูได้ว่าบริษัทไม่ได้เป็นคนกำหนดรายได้ให้คุณ หรือบริษัทกำหนดให้คุณ แล้วแต่คุณจะคิด แต่ในความเป็นจริง คุณต่างหากที่เป็นคนให้บริษัทกำหนดรายได้ ตามระดับคุณภาพศักยภาพ ความสุขความสบายใจของคุณ สิ่งหนึ่งที่ส่งผลอย่างมากต่อความสุขและความสบายใจ นั่นก็คือการตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง และแน่นอนมันส่งผลต่อรายได้ของคุณด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติวันหนึ่งคุณไม่ได้ทำงาน คุณไม่ได้มีประโยชน์ใดๆต่อสังคม ไม่เคยมีผลงาน เป็นภาระให้กับคนอื่น เพราะทำได้แค่นอนอย่างเดียว คุณคิดว่าตัวคุณเองน่าจะได้รับเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่คะ หรือพูดง่ายๆก็คือ คุณตกอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างอะไรกับผักหรือว่าเด็กทารก คุณคิดว่าตัวคุณเองจะมีค่าตัว หรือจำนวนรายได้ที่สมควรได้รับ แม้คุณจะไม่ทำงาน ไม่สร้างประโยชน์ แล้วเป็นภาระให้ผู้อื่นอีกด้วย คุณควรจะได้รับเท่าไหร่คะ ประเด็นสำคัญมันก็คือ คุณค่าในตัวเองของคุณมันเกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถ การทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ว่าคุณทำมากหรือน้อยแค่ไหน และมันก็อยู่ที่คุณคิดด้วยว่า ตัวคุณเองมีคุณค่าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณประเมินค่าตัวเอง สมมุติคุณคิดว่าคุณมีคุณค่ามีศักยภาพที่ควรจะได้เดือนละ ห้าหมื่น เดือนละ หนึ่งแสน ขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าเกิดว่าตอนที่ครูเก๋ถามคำถาม มันก็มีหลายคนที่ตอบเกี่ยวกับเรื่องค่าตัว หรือตอบเกี่ยวกับการประเมินค่า ค่าใช้จ่ายหรือความสามารถของตัวเองไม่ได้ เพราะบางคนเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องเป็นคนกำหนดหรือว่าประเมินค่าตัวเขาเอง เขายังคิดเสมอว่าคนที่จะให้ค่าหรือประเมินค่า ค่าตัวหรือว่ารายได้ของเขา นั่นก็คือบริษัทอยู่ดี ดังนั้นนะคะ รายได้ของคุณจริงๆแล้วมันจะเท่ากับระดับคุณค่าของตัวคุณเองที่คุณประเมินตัวเองนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีค่าไม่มีประโยชน์ ไม่สามารถสร้างรายได้ใดๆได้ นั่นก็มันก็จะเป็นตามที่คุณคิด แต่ถ้าคุณเชื่อว่าไม่สิ คุณเก่งกว่านั้น คุณมีคุณภาพ คุณสามารถทำประโยชน์ และคุณสามารถที่จะทำรายได้ เพิ่มมากกว่าที่คุณทำอยู่ในปัจจุบัน สมองของคุณก็จะมองหาช่องทางอื่นๆ ที่จะทำให้คุณหารายได้ หรือเพิ่มช่องทางที่จะทำให้คุณได้รับเงินตามศักยภาพของคุณค่ะ ทีนี้นะคะ ตราบใดก็ตามที่คุณยังคิดว่าเงินคือค่าตอบแทนต่อแรงงานที่เสียไปในการทำงาน เป็นค่าตอบแทนจากการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น หรือเป็นค่าตอบแทนจากการทำให้คนอื่นมีความสุข คุณก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปจนสภาพร่างกายจิตใจของคุณทรุดโทรม เพราะคุณเชื่อสนิทใจแล้วว่าต้องทำงานหนักถึงจะได้เงินมา แต่ถ้าเราคิดว่าเงินไม่ใช่ค่าตอบแทน และคุณยอมรับว่าตัวคุณเองนะมีคุณค่า แม้คุณจะทำหรือไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรให้ใครแล้วก็ตาม หรือไม่ยอมแลกเปลี่ยนอะไร ความเชื่อเรื่องของเงินก็จะเปลี่ยนไป มันจะส่งผลต่อกระแสเงินของคุณที่จะเปลี่ยนไปด้วย ก่อนที่คุณจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน และพยายามทำให้คนอื่นมีความสุข คุณลองคิดดูนะคะว่า ถึงคุณจะไม่ทำอะไรเลย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน จากความมั่งคั่งในชีวิตของคุณค่ะ เมื่อคุณคิดแบบนั้นได้เมื่อไหร่ เงินจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ และไม่ว่าคุณจะใช้หรือให้คนอื่นไปมากแค่ไหน คุณก็ไม่ต้องกลัวว่าเงินของคุณจะหมดไป อีกทั้งคุณยิ่งใช้ คุณก็ยิ่งมี มันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณรู้ว่าตัวคุณเองมีคุณค่า คุณเป็นที่รักของทุกคน และคุณได้รับการยอมรับจากคนอื่น คุณต้องยกระดับค่าตัวของคุณให้สูงขึ้น ไม่ใช่ยกระดับค่าแรง ชีวิตของคุณมันจะมีความมั่งคั่งยั่งยืนได้ ก็ต่อเมื่อคุณพัฒนาตนเอง ให้คู่ควรกับรายได้ที่คุณจะได้รับ ถ้าอ่านมาถึงตรงนี้ สิ่งที่คุณคิดอาจจะบอกว่า เป็นไปไม่ได้ นั่นแปลว่าคุณยังคงเชื่อว่าตัวคุณไม่ได้มีคุณค่าขนาดนั้น ทำไมคุณถึงเชื่อแบบนั้น คุณเชื่อแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครมาพูดอะไรทำให้คุณเชื่อแบบนั้น คุณเคยถามคำถามเหล่านี้ไหมคะ อันที่จริงค่านิยมของสังคมเราที่อบรมเลี้ยงดู ตั้งแต่ตอนเด็กๆครูเก๋เองก็เช่นเดียวกัน แม่มักจะพูดเสมอว่าเงินทองหายาก โตไปต้องขยันขยันจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ต้องตั้งใจทำงาน ต้องขยันประหยัดซื่อสัตย์อดออม โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้รับการปลูกฝังมาค่ะ ตอนที่เราเป็นเด็กเขาก็จะบอกว่า ถ้าไม่ทำตัวเป็นเด็กดีจะไม่ได้เงินค่าตอบแทน ถ้าไม่สอบได้ที่หนึ่งก็จะไม่ได้เงินค่ารางวัล คำพูดเหล่านี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ปลูกฝัง ให้เด็กคิดว่าเราจะต้องทำดีเท่านั้นถึงจะมีคุณค่า เราจะต้องเก่งถึงจะมีคุณค่า และทันทีที่ไม่ทำตัวเป็นเด็กดีก็จะไม่มีค่าอะไรเลย ซึ่งนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณลองเชื่อใหม่ว่าถึงคุณจะไม่ได้ทำอะไรเลย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความมั่งคั่ง เหมือนกับการที่คุณได้รับเงินในสิ่งที่คุณเคยได้ตอนที่คุณเป็นเด็กเวลาพ่อแม่ให้เงินคุณ ตอนที่คุณไปโรงเรียนนั่นแหละค่ะ ถึงจะฟังดูไม่น่าเป็นไปได้ เป็นความคิดที่แปลกๆใช่ไหมคะ แต่คุณลองเชื่อดูสักครั้ง และบอกตัวเองซ้ำๆว่า ฉันสมควรจะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวย ลองเริ่มที่จะปรับมุมมองของแนวคิดนี้ดูนะคะ คุณรู้ไหมคะ สาเหตุที่เศรษฐีเขาประเมินค่าตัวของตัวเองสูง เพราะเขามีความเชื่อแบบนี้ล่ะค่ะ นี่เป็นความเชื่อของเศรษฐี ไม่ใช่อยู่ดีๆครูเก๋คิดขึ้นมาเองลอยๆ ครูเก๋ได้แนวคิดนี้มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า ใช้เงินอย่างไรให้มีเงินใช้ตลอดชีวิต ผู้เขียนเขาได้ย้ำเสมอ ว่าต้องเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินก่อน ยิ่งเรื่องของคุณค่าของตัวเอง เราจะคู่ควรกับเงินจำนวนเท่าใดขึ้นอยู่กับเราให้คุณค่ากับตัวเองค่ะ เรามักจะได้ยินคนพูดว่า เงินคือค่าตอบแทนที่ได้จากการทำงาน และหลายคนที่พูดแบบนั้น ก็มีเงินมากมายจากการมุ่งมั่นตั้งใจทำงานจริงๆ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แปลก ไม่ผิดด้วยค่ะ แต่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว คนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน กลับไม่มีเงินนั้นก็มีอยู่เช่นเดียวกัน มีเยอะกว่าด้วยนะคะ ดังนั้นคุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบก็คือ เพราะจำนวนเงินที่คุณจะได้รับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดว่า ตัวคุณเองมีศักยภาพ มีคุณค่าพอที่จะได้รับเงินหรือเปล่า พูดง่ายๆ ยิ่งคุณประเมินว่าตัวคุณเองมีค่าสูงเท่าไหร่ คุณจะมีความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น คนที่เข้าใจหลักการนี้จะได้รับความมั่งคั่งอย่างเต็มที่ โดยที่เขาไม่รู้สึกเหนื่อยยากเลย สรุปก็คือ เราจะต้องมีการฝึกปรับมุมมองให้คิดว่าการได้รับจากคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวของ เงินทอง ความช่วยเหลือ น้ำใจ ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ นี่เป็นก้าวแรกที่จะนำไปสู่ชีวิตที่มีเงินทองใช้ไม่ขัดสน หากคุณอยากจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือแล้วก็ คุณก็ต้องยอมรับว่าตัวเองมีค่า และคุณประเมินค่าตัวของคุณให้สูงขึ้นก็พอ วิธีการนี้ง่าย เริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ พอคุณเข้าใจเนื้อหานี้ ให้ตัวคุณเองคิดว่า ถึงตัวเราจะไม่ทำอะไรเลย เราก็มีคุณค่า ฉะนั้นไม่ต้องพยายามทำงานหนักเพื่อเพิ่มค่าแรงก็ได้ เพียงแต่คุณต้องเพิ่มคุณค่าในตัวเอง พัฒนาตนเอง พัฒนาทัศนคติ mindset ความคิด แล้วก็พัฒนาความรู้ที่คุณมี แม้ว่าคุณจะคิดแบบนี้ในทันทีไม่ได้ คุณยังรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องทำงานสิถึงจะได้เงิน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ความเชื่อแบบนี้มันเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงิน ที่คุณจะต้องปลูกฝังใหม่ให้มันถูกต้อง ยิ่งคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณเก่งพอ คุณมีศักยภาพ คุณเชื่อสิ มันจะมีแนวทางให้คุณคิดหาเงินหรือมีรายได้ในช่องทางอื่นๆที่เพิ่มเติม โดยที่ตัวคุณเองก็ไม่รู้ตัวเลยทีเดียว เพราะที่มาของเงินคือคุณต้องมีความสุขก่อน แต่คุณต้องบอกตัวเองไปเรื่อยๆว่า ฉันมีคุณค่า ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับความมั่งคั่ง ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย ฉันพร้อมที่จะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ความมั่งคั่งจะเข้ามาหาคุณ ที่เหลือคุณก็แค่ตรวจสอบดูว่า คุณได้รับมันมากน้อยแค่ไหนแล้ว หากความรวยยังไม่เพิ่มขึ้น แสดงว่าคุณก็ยังประเมินค่าของตัวคุณเองต่ำอยู่ดีค่ะ